สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะพามาจับคู่คุณสมบัติของ Apple Watch นะครับให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหัวข้อการแนะนำ Apple Watch ให้ลูกค้าที่ใช้งาน iPhone อย่างมั่นใจนะครับ จริงๆมันมีหลายหัวข้อ แต่ว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ไม่ซ้ำกับคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่รู้กันแล้วนะครับว่าตัว Apple Watch Series 8 เนี่ยมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากมายนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเน้นย้ำกับลูกค้าได้นะครับ แต่ว่าเราจะเลือกคุณสมบัติไหนให้ลูกค้า เห็นถึงความสำคัญมากที่สุดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานการณ์จำลองนะครับ แล้วก็ให้เราลองดูว่าเราจะเลือกคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะ มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างตัวแรกเลยเนี่ยที่เป็นแบบจำลองให้เราเลือกนะครับ ก็เกี่ยวกับการติดตามการนอนหลับนะครับ ลูกค้าเนี่ยอาจจะสนใจการติดตามการนอนหลับของตัวเองนะครับ แต่ว่าคือจะทำอย่างนั้นได้ยังไง คือเขาเหล่านั้นน่ะจะทำแบบนั้นได้ยังไงนะครับ ถ้าหากว่า คนพวกนี้สวม Apple Watch ตลอดทั้งวัน แล้วก็อะไรคือคุณสมบัติที่ดีที่สุดที่ควรจะบอกคนพวกนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเน้นย้ำเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยลูกค้าจะใช้งานได้ยาวนานถึง 18 ชั่วโมงตลอดทั้งวันนะครับใน Apple Watch Series 8 นะฮะ แล้วก็สามารถใช้โหมดประหยัดพลังงานเพื่อให้ใช้งานได้นานสูงสุดถึง 36 ชั่วโมงด้วยกัน แต่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีที่สุดนะครับที่ควรบอกเกี่ยวกับลูกค้ารายนี้ เพราะว่าตัวหัวมันว่าเกี่ยวกับการติดตามการนอนหลับนะครับ คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่ควรจะแจ้งลูกค้านะครับก็คือการชาร์จเร็วนั่นเอง คุณสมบัติด้านการชาร์จเร็วเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุดที่ตรงกับความต้องการของลูกค้ารายนี้นะครับ เพราะว่า คนเหล่านี้เนี่ยสวม Apple Watch Series 8 ตลอดทั้งวันมาแล้วนะครับ และด้วยที่มีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการชาร์จเร็วเนี่ยด้วยการชาร์จเพียง 8 นาทีเนี่ยลูกค้าก็จะมีแบตเตอรี่ที่เพียงพอสำหรับการติดตามการนอนถึง 8 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็หายห่วงเลยถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยใช้งาน Apple Watch ตลอดทั้งวัน ไปออกกำลังกายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยไม่พอเพียงที่จะเอาไว้ใช้นอนเนี่ยก็ให้เราเนี่ยบอกคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุดเกี่ยวกับโจทย์ลูกค้าท่านนี้นะครับ เพราะว่ามีการชาร์จเร็วเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะครับ 8 นาทีใช้ได้ถึง 8 ชั่วโมงสำหรับการติดตามการนอนหลับนั่นเอง ทีนี้ คุณสมบัติที่เกี่ยวกับด้านความปลอดภัยนะครับ ก็ ลูกค้าที่ใช้ Apple Watch Series 3 ขึ้นมาเนี่ยก็จะทราบแล้วนะครับว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ พวกเขาเห็นสิ่งที่ควรจะอัปเกรดนะครับ ถ้าเทียบกับตั้งแต่ซีรีส์ 3 ซีรีส์ 4 ซีรีส์ 5 ซีรีส์ 6 แล้วก็ซีรีส์ 7 ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเปรียบเทียบให้ฟังเกี่ยวกับลูกค้าที่ใช้ Apple Watch Series 3 รุ่นเก่านะครับ อย่าคิดว่าซีรีส์ 3 รุ่นเก่ายังใช้งานไม่ได้ครับ รุ่นเก่าเนี่ยยังใช้งานได้นะครับ อาจจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่เสื่อมลงไปตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่แค่แบตเสื่อมแล้วลูกค้าต้องการจะอัปเกรด หรือว่าลูกค้าควรจะอัปเกรดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ควรจะบอกลูกค้านะครับ ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย อย่างเช่น การตรวจจับการชน การตรวจจับการล้มที่ Apple Watch Series 8 เนี่ยมีอยู่นะครับ เพราะว่าตัว Series 8 เนี่ยสามารถตรวจจับการหกล้มอย่างหนัก แล้วก็เหตุที่รถชนรุนแรงได้นะครับ ลูกค้าก็จะอุ่นใจมากขึ้นเวลาที่เดินออกกำลังกายหรือว่าขับรถอยู่ เพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ หรือตรวจพบการล้มเนี่ย ก็ Apple Watch จะโทรหาบริการฉุกเฉิน แล้วก็แจ้งเตือนผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินของลูกค้าโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ต้องทำการ set up ไว้ก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ หน้าจอที่เป็นแบบคริสตัลนะครับ ที่ทนแรงแตกร้าวได้ดีนะครับ ตรงนอกจาก Apple Watch Series 8 ที่ทนฝุ่นทนน้ำ แล้วก็มีด้านหน้าแบบคริสตัลที่ทนการแตกร้าวได้ดีเนี่ย ลูกค้าก็จะไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาที่ ทำน้ำหกใส่หรือทำอุปกรณ์หล่นเนี่ย ก็มันไม่ได้แตกง่ายๆนะครับ ถ้าไม่โดนแบบ รุนแรงจริงๆ แล้วก็เรื่องทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่า Apple Watch Series 8 เนี่ยสามารถใส่ดำน้ำได้นะครับ ทนน้ำลึกได้ถึง 50 เมตรด้วยกัน ทีนี้คุณสมบัติต่อไปที่อาจจะเป็นโจทย์ของลูกค้านะครับ ก็คือ การติดต่อสื่อสารนะครับ Apple Watch Series 8 เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดทุกการติดต่อหรือสื่อสารนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไกลหรือไปตั้งแคมป์พวกนี้ เพราะว่าตัวจอ Retina ที่เป็นแบบติดตลอดเนี่ย มันจะให้แสงสว่าง ที่เพียงพอต่อการมองเห็นนะครับ แล้วก็จอเนี่ยสามารถตั้งเปิดหรือปิดตลอดได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราดูเวลาหรือว่าดูกลไกของหน้าปัดเนี่ย มันก็ทำดูได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องปลุกหน้าจอขึ้นมานะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราพลิกข้อมือขึ้นมาเนี่ยหน้าจอมันก็จะติดนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องยกข้อมือขึ้นมาก็ได้ เราก็ยังสามารถเห็น สิ่งต่างๆที่อยู่บนหน้าปัดได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เปลืองแบตเตอรี่ของตัว Apple Watch มากมายนะครับ แล้วอันที่2ก็คือยังมีแอปเข็มทิศที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้จุดอ้างอิงเข็มทิศนะครับ เพื่อปักตำแหน่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเต็นท์หรือว่าตำแหน่งของจุดเริ่มต้นการวิ่งเทรลนะครับ หรือว่าหากหลงทางเนี่ยคุณสมบัติการติดตามการเดินจะใช้ข้อมูล GPS นะครับ เพื่อสร้างเส้นทางที่เราเดินผ่านมา เราจึงสามารถเดินย้อนกลับไปที่เดิมได้อย่างไม่หลงทางนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับแน่นอน Apple Watch มาคู่กับสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยอาจจะชอบตรวจสุขภาพแล้วก็ความแข็งแรงสมบูรณ์ของตัวเองด้วย Apple Watch อยู่เสมอนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยบางทีลังเลที่จะอัปเกรดเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายบ่อยนักแต่ว่าใช้ Apple Watch ที่เป็นสมาร์ทโฟนมาตลอดอยู่แล้วเนี่ย เราก็ควรจะพูดถึงคุณสมบัติที่ลูกค้าจะนึกออกนะครับว่า Apple Watch รุ่นใหม่เนี่ยจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรจะได้ช่วยให้พวกเขาเนี่ยอัปเกรดได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเครื่องเก่าไม่เสีย ยังใช้งานได้ไม่ค่อยออกกำลังกายก็จะยังไม่ค่อยซื้อนะครับ ก็ให้เราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นพวกการออกกำลังกายแบบ multi-sport นะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยสลับไปมาระหว่างการว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งออกกำลังกายได้อัตโนมัติโดยที่คุณสมบัติการออกกำลังกายแบบ multi-sport เนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า เราสามารถบอกความต้องการของลูกค้ารายนี้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขา ออกกำลังกาย ที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเนี่ย ทั้งวิ่งทั้งปั่นทั้งว่ายน้ำเนี่ยบางคนอยากจะจำลองสถานการณ์ในการแข่งขันเนี่ยก็สามารถใช้ Apple Watch Series 8เนี่ยทำได้นะครับ แต่ว่าอย่างโจทย์ของเบื้องต้นที่ยกตัวอย่างมาก็คือเขาไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ตัวถัดไปที่จะทำให้ลูกค้าเห็นก็คือเกี่ยวกับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็หัวใจนะครับ คุณสมบัติเนี่ยมันถึงจะยอดเยี่ยมสำหรับลูกค้ารายนี้นะครับ โดยที่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิบน Apple Watch Series 8 เนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะสามารถดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิบนข้อมือ แล้วก็เทียบกับช่วงที่ผ่านมาได้นะครับทำให้รู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมของตัวเอง นอกจากนี้เนี่ย ยังสามารถดูการคาดคะเนการตกไข่จากข้อมูลย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิงนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนครอบครัวนั่นเองอย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดได้โดยการ ใช้แอปออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับยังใช้ฟังก์ชัน ติดตามการเต้นของหัวใจผ่าน ECG ได้นะครับ ติดตามการนอนหลับ แล้วก็ตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจได้ตลอดเวลาด้วย Apple Watch Series 8 นั่นเองนะครับ ก็ หวังว่าคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะครับที่ อยากจะมี Apple Watch เรือนแรกเป็น Apple Watch Series 8 หรือว่าลูกค้าที่ใช้ Apple Watch รุ่นเก่า แล้วก็อยากจะอัปเกรดเป็น Apple Watch Series 8 นะครับ สวัสดีครับ